ได้
ใช่
จัดให้
Enter อยู่ตรงไหน
มันมีแต่บอทอะลงไปเถอะ
เอออย่าให้บอทยิงตายก็แล้วกันนะ
เหมือนพี่ยนต์ไง
ทำเป็นเล่นบอท
แล้ว enter
บอทยิงตาย
ตอนนี้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เมื่อคืน
มันยิงต่อเนื่องนะมันมาต่อเนื่อง หนึ่ง
อืม
สองสาม
ที่คือสารหลอก
อย่าลืมไปว่าคนมันก็หวังยิงบอทเหมือนกันนะ
enter ไม่ได้
อืม
อืม
มันก็จะมาลงแบบเรานี่แหละ
มันก็มาลงนี่
ลงแล้วใช่ไหม
เอ้ยอยากเล็งปืนแบบน้อยหน่าเป็นอ่ะ
แต่บอทลงนี่น้อยนะ
เราไม่บอกกันบ้าง
เป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะ
ผมใช้สโคปซะเคยตัวไปแล้วแต่ก่อนผมก็เล็งแบบน้อยหน่านี่แหละ พอเล่น PUBG ไง พอมา ใช้สโคปมากๆจะเล่น PUBG ไม่ได้แล้ว
ทำไมอะ
อืมไม่มีปืนให้เลย
PUBG มันไม่มีเล็งออโต้อะ
มีแต่เกาะสามหมวกสาม
อ๋อ
อ้าว นี่เราลง นั่นไงนั่นไง โดนไล่ยิง
มีแต่คนเก่งทั้งนั้นนะเป็นบอทยิง
มา ไหนอยู่ไหนวะ ไล่ยิงกูจังเลย ทำไมไม่เห็นเนี่ยปืนสั้นด้วยนะ
เดี๋ยวต้องพี่ยนต์ บอท
เอาละ
เป็นไงลองอัดหน้า
ใครวิ่งมาหาผมละบอทตัวไหน
ไหนวะ บอทเมื่อกี้
อือหือมีแต่ยาเก็บไม่ได้ไม่มีกระเป๋า
ทีนี้ไม่กลัวนะวิ่งใส่เลยนะทีนี้ บอทก็บอทเถอะ
บอทมาตั้งทิ้ง
นั่นไง อยู่ไหนของมันเนี่ย ไหนวะ โอ้ตายแน่เลย
ยิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ขวา
พี่ยนต์ไม่เจอบอทแล้วพี่ว่าเจอคนอะเลือดรถจะขนาดนั้น
เจอแล้วเจอแล้ว ไม่หรอกคือมันยิงพี่ แล้วพี่ก็หามันรอบทิศไม่เจอเว้ย
อะ
แล้วอยู่แล้วมันโผล่ไม่เห็น
มันล่องหนหรือเปล่า
ไม่
ไม่ต้องหารอบทิศต้องดูจุด สีแดงๆอ่ะถ้าดังขนาดนั้น
ใช่พี่ดูไอ้วงของพี่อะว่ามันอยู่ซ้ายอยู่ขวา ถ้ามันอยู่ข้างหน้ามันก็จะขึ้นข้างหน้าถ้ามันอยู่ข้างหลังมันก็อยู่ตรงก้น
เออ อืม
ดูไอ้ที่มันยิงมา
มันอยู่ตรงก้น
นี่ไงนี่ไง
แต่ไหนไม่เล่น ยาก็ไม่มีอะไรเนี่ย
โอ้
ตาย โหกระเป๋าสาม อยากกำลังต้องการพอดีเลย
ฟิล์มไปไหนฟิล์ม
อยู่นี่จ้า
ไม่มีกระสุน
มาจะไปแย่งของพี่นัน
เนี่ยกระเป๋าสองเนี่ยไม่มีใครเอาหรอ
ขอบคุณค่ะ
ได้กระเป๋า3แล้ว
ได้แล้ว
ถ้าเรายิงบอทได้มากเท่าไหร่แล้วเราไปเอาของที่บอทเราก็จะได้ของดีๆทั้งนั้นเลย
จะไป
ใช่
ของดีๆมาก
มันจะมีพวกกระเป๋าสาม
เฮ้ย ยิงโดนยิงโดนยิง
คน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเห็นละ
ไหนนะ วิ่งมาพี่ยังไม่เห็นมันเลยนะเนี่ย
ยิงให้ กระสุนหมด มีกระสุนไหมขอหน่อย
ยิงกันไปเลยนะไม่
ไหนวะยิงกันตรงนั้น
ต้องกังวล คิวกันให้สนุก
โอ้โห
เอ๊ะมันมาสองตัวงี้มันบอทหรือเปล่า
อ๋อ
ตายหมดแล้วนี่
นู่นอีกตัวหนึ่ง
กระสุนหมด
เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่บอทนะฟิล์มตัวนั้นไม่ใช่บอทยังไม่ตาย
ลืมนะว่ามันเป็นคนมันไม่ใช่บอท
ล้มละ มี
ตายยัง
มีอีกไหม
เอาตายแล้ว ให้เราเปิดกระสุน
มีดิ
ยิงปิ้ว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 อยู่
ในบ้านแล้วอ่ะ
เอาเลยฟิล์มเอาเลย
ล้ม ใครยิงแตกวะใครแย่งคิววะ
นั่นน่ะสิ พี่ก็ไม่ได้นะ
อ้าว
พี่เอาเห็ดก่อนแล้วกัน
ยิงไปตั้งหลายตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใจเลยนะ
กระสุนไม่มี ขอมาสักแม็กโอ้ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เลย
ไม่มี
กระสุนเลยอ่ะ
ใครจะเอากระสุนมาเบิกได้นะ
หนูขอ AR แม็กหนึ่งดิ
เอาไปหน
หนูมีแค่ 12นัดแต่ตอนนี้
ึ่งอัน ยิงใส่หัว
ขออันนึง
นี่แน่เอาไปนัดหนึ่งเอาไปเลย
โอ๊ย อ่า ใจร้าย เชิญไปตามยิงพี่น้อยหน่าละ
ตอนนี้มันช่วงแย่งชิงคิวกันอยู่
มา
ไม่มีใครเขาให้กระสุนหรอก
ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ที่ให้ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไปเก็บเองก็ได้
ฟิล์มได้ยัง
เจอ F79 บอกหน่อยนะอยากได้
อ่ะฟิล์มมาพี่ให้อีกแพ็คหนึ่งมา
ได้อะไรวะ ค่ะ
มีคน คนหรือเปล่าวะ
นี่อยู่นี่
อ้อมอ้อมอ้อม
แล้ววิ่งหนีวิ่งหนีไม่ใช่ละ
อ่ะเร็วเอาเร็วใครอยากได้เอาเลย
อ้อมอ้อม
เนี่ย
ตรงนู้นอีกตัวตรงนู้นอีกตัว
ไหนไหนไหนยิงกันมันอะไรทีนี้
ซิกไซด์อีกตัวซิกไซด์อีกตัว ซิกไซด์อีกตัวอ่ะยิงเร็วยิงเร็วซิกไซด์เนี่ยแถวแถวพี่เนี่ย
อะไรนะ
นี่เนี่ย
ยิงไม่มีประโยชน์
ยิงถังเลย
ยิงยังซิกไซด์นี่ตายยัง
อ๋อ
โอ้ข้างล่างนี่มีอีกตัวข้างล่างมีอีกตัวมาเร็วมาเร็วทางนี้เร็ว
ตายแล้ว
ทางนี้ทางนี้ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่มีอีกตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เก็บกระสุน
อ่ะเร็วไม่
ได้ยิงบอทนี่สนุก
ก่อน
คิวไม่คิวเดี๋ยวผมคิวนะไม่คิวเดี๋ยวผมคิวนะ
จริงๆนะ ไหนอะ
ตะกี้จุดแดงมันขึ้นตรงนี้นี่ไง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 
โอ้นู่น
เอาพี่จัดไป เอาตรงข้างเสาไฟตรงข้างเสาไฟนี่ไง
โอ้ทำไมปืนมันสั่นมันดีจังเลยเนี่ย
ครับพี่ยนต์ครับผมจัดแล้ว
ตัวนี้เหรอ
พี่ยนต์
เราก็มองเห็นตัวไกลๆนู้น
ตัวเสาไฟไงตัวเสาไฟ เวลาจะสู้กับไอ้พวกนี้ต้องคอยกินเห็ดไปเรื่อยๆนะ
อืม
เปลืองยา
เดี๋ยวไล่ไปเอาตัวนี้ก่อน
ไม่ต้องไล่ไปเอามันหรอก
ฟิล์มไปเอากระสุนตัวข้างบนยัง นี่ข้างบนมีอีกตัวฟิล์
น่าจะเป็นคน
มนี่ไงขวามือ
ข้างบนทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
ข้างบนมีขวามือมีขวามือนี่เนี่ยนี่ อ่ะยิงตรง
พี่ 300 กว่าเมตร
เสาไฟเสาไฟ เออตรงนั้นแหละ
นี่เนี่ย
เอาแล้วฟิล์มไปอยู่แถวนั้นเหรอ
ตรงไหน
เดี๋ยวก็ตายหรอกใจกลุ่มเนี่ย เดี๋ยววิ่งล่อกระสุนให้อยู่เร็ว เบอร์3จะติดหมอกแล้วเบอร์3หลุดเหรอ
ไวไปละ เก็บเพลิน
นี่ พี่ม่อนทักมาแน่เลยอะ
เอาเร็วอยู่ตรงนี้อีกตัวเร็วเร็วเร็วเก็บเสียงด้วย
ใช่ไหมพี่ม่อน
อุ้ย อันนี้อีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน
คนเป็นคน
อยากยิงอะ
เป็นคนรู้ได้ไง
เอาไป
ขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว เอาดีใครจะลงใครจะลง ใครจะลง
เร็วเร็วเร็ว หมอกมาแล้วหมอกมาแล้วแล้วเข้าหมอกเข้าหมอกเอ้ยออกหมอก เราก็จะให้เข้าหมอก เคอรี่เท่านั้นที่จะจัดการกับหมอกนี้ได้อ้าวไม่มีของ
เจ็บ
เอ๊ะแล้วทำไมพวกมัสเซิล3อะไรพวกนี้มันไม่มีมาให้เลยนะปกติมันจะมีเยอะแยะเลยนะ
ฝนตกอีกละฝนตกหนักมากเลยอะ
ที่โคราชนะ
อืมเมื่อเช้าตอนตี 5โหตกอย่างกับฟ้าจะถล่มทลาย ตอนนี้ก็ตกอีกตกแล้วหยุดตกแล้วหยุด
อ้าวนี่ไงบอท วิ่งหนีไปไหน
ดูจุดโดรนดูจุดโดรนมีไหมนั่นไงตรงบ้านแอล
มีมี
อะไรพี่ยนต์ยิงพี่น้อยหน่าเหรอ
อยู่ในบ้าน
ยิงบอทไง
อยู่ในบ้านหลังสีขาว เอ้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านสองตัว สองตัวสองตัว
บ้านแอลตรงนู้นน้อยหน้าไปไหน เอาของเหรอ
อยู่นี่แหละ สามตัว
เอ๊ะใครอัพเกาะวะเนี่ย
คนว่ะ คนว่ะ
ก็คนนะดิถึงไม่รีบไป บอทมันไม่ยืนคู่กันหรอก ฟิล์มออกมา
นะ
จานวางยาอยู่
อยู่บนบ้านแอลอยู่บนหลังสองตัวเลยอยู่บนบ้านแอล
ข้างบนเลยเหรอ
ข้างบนบ้านเลยสองตัว
ระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวรอให้แล้วคอยยิงคอยชาร์จขึ้นข้างบนเด้อ เฮ้ยมันก็กล้าทาเลสโซนไว้สองตัวนี้ ช่วยด้วยผมจะโดนมันยิงตาย ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งเร็วมันชุบอยู่เข้าเลยชาร์จเลยชาร์จเลยพี่ยน
เข้าเลยเข้าเลย
ชาร์จเลยลูกซองขึ้นเลย ขึ้นเลย
กำลังกำลัง
อัดเลยอัดเลยผมยิงล้มไปตัวแล้ว อัดไปเต็มที่ ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายยัง
เลย อยากได้ยาอูกระเป๋าสามเยอะแยะ
ค้างเหรอ
ยาก่อน
อีก5ตัว เอ๊ะเกาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าไปยืนตรงหน้าต่างนั้นลงมาตรงนี้ ตรงแถวบันไดนี่ฟิล์มลงมาหน่อย ฟิล์ม
จ๋า
อย่าไปยืนตรงนั้นตรงนั้นมันส่องได้ต้องยืนตรงนี้ ลงมาตรงข้อบันได
แป๊บนึงพี่มันออกเองมันออกเองเมื่อกี้ หนูลืมว่าหนูตั้งไอ้นี่ผิด
ไม่ถ้าเราไปยืนตรงช่องหน้าต่างมันจะยิงได้
เหมือนที่พิมพ์ยิงมันเมื่อกี้ เมื่อกี้ปืนชาร์จไม่มีด้วยอ่ะใช้อีไอ้นั่นชาร์จเอา
ไม่เป็นไรไม่ตายไม่เป็นไร
แม่ไปไหนวะ
ห้า
ฟิล์มอย่าห้าวฟิล์ม มองมองพอ
ไม่ได้ห้าว แค่อยากรู้ว่ามีใครอยู่ข้างล่างไหม
นั่นไง2ตัวนั่นไง195 3ตัว ที่เดียวกันเลย ล้มหนึ่ง
ความยากก่อน
ล้มหนึ่ง
ชิบหายทำไมมาฮิวเพื่อนทันวะ
เนี่ย
เดี๋ยวนะ อู้
นี่เนี่ย
โอ้
อยู่ตรงต้นไม้อีกตัว
เห็นเห็นเห็น
ต้นไม้อีกตัวต้นไม้อีกตัว ต้นไม้ต้นนั้นอะต้นเดียวนั่นแหละต้นเนี้ยต้น10210เนี่ย
ตายแล้ว
โอเคครบยังรอมันตายอีกตัวรอมันคานกัน เอ้ายังไม่หมดเหรอ
ตายแล้วนี่
นั่นไงไอ้น้องฟิล์มไปอีกแล้ว
โอ้ย
บอกแล้ว
ไม่ได้ไปอยู่นี่นอนอยู่เนี่ย
ว่าอย่าห้าวอย่าห้าว
พี่นัน ตอนนี้เสร็จหนูไปกินข้าวนะแม่เรียกแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งไปลงบ้านปะ
ตัวเดียว
จริงๆไม่ต้องลงก็ได้อยู่ช่องหน้าต่างนี้ก็ฆ่าได้นั่น
อืมแต่เดี๋ยวรอ
แต่ตัวเดียวก็ที่หนึ่งแล้วนี่
ใช่ เดี๋ยวเอาพี่ยนต์เป็นเหยื่อล่อมองตามพี่ยนต์ไป
ไม่ทันน้อยหนาแล้วนะ
ไม่น้อยยิงมาน้อยยิงขู่มันอุ้ย
อ๋อ พี่เห็นวิ่งแวบๆอยู่ฝั่งนี้แหละ
ได้กอซ่าวะ
เห็นแวบๆวิ่งอยู่ฝั่งเนี้ย
โหมันไปเก็บ airdrop มา
แต่งอดับดับเหรอ
ไม่ได้แก้วไอ้ได้กอซ่าไอ้พวกเนี้ยมันไปเก็บ airdrop มา นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นั่นไง
เจอแล้วเอ้ยได้ที่หนึ่ง
เรียบร้อย
โอ้พี่ยนเก่งว่ะ
เออถ้ากับบอทเมื่อกี้เก่งบอกขอบอกเลย